ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะผมลีกับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับรหัสของคุณซีนะครับผมช่องสุดโหดสุดหื่นของเรานั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเขาส่งมาให้ผมสุ่มไอ้เจ้าตัวละครนี้นะฮะมันคืออะไรนะชื่ออะไรนะจินโมลินะฮะสักอย่างโอ้ stat เป็นคามิด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครใหม่หรือส้นตีนอะไรนะครับกูไม่เคยเห็นมันเหมือนกันซึ่งคุณซีเขาแบบว่ามั่นใจในดวงผมไงคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับพระมหาลิกไทม์นะครับเราเป็นเจ้าของยัน map ต่างๆมากมายนะครับผมเรา boost ดวงให้ทุกคนนะครับผมอ่าซึ่งเขามี reroll ทั้งหมด สี่ร้อย ครับคุณคิดว่าได้ไหมน้องๆคุณคุณคิดว่าได้หรือเปล่า YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยกูกูว่าเอาจริงๆสี่ร้อยนี่ก็เป็นจำนวนที่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ Vanguard ได้ข่าวว่าเขามีการปรับเรื่องการันตีไอ้เจ้าตัวเอ่อ Monarch แล้วนะครับซึ่งมันจะเป็นกี่ roll เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นได้ข่าวว่าประมาณ พันห้าร้อย ไหม roll เดียวพอเปิดยาน av ด้วยไหมเอ้ยเฮียเราต้องเปิดซะหน่อยแล้วดิถูกไหมเน่เราเปิดเราเปิดเอาเอาเปิดไว้ตรงนี้แล้วกันดูใน index ครับดูใน index ดูใน index อะไรคือ index ไหนวะ index คืออะไรวะเชี่ยพยายามจะบอกอะไรกูวะ index นี่ไง unit index อ่ะฮะ เคมอเหรอ อะไรวะ index กูมาดู index แล้วอ่ะมีมีอะไรอ่ะที่ตรงที่สุ่ม buff อ๋อโอเคครับพี่ขอโทษครับน้องเขาบอกให้มาดูตรง index นะครับที่สุ่ม trade นะครับอ่ะ index นะครับ อ่าโอ้นี่ไง ทำไมอ่ะ ดู index แล้วมันยังไงวะฮะ มึงจะมีบอกการันตีตรงนี้เหรอก็ไม่นี่ก็ไม่เห็นมีบอกนะกดเลือกตัวด้วย อ๋อ โอเคโอ้ว้าวเดี๋ยวนะ เชีย Quality of Life นะครับอันนี้โอ้ยอันนี้ดีนะฮะผมไม่ค่อยชม Vanguard เท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าอันนี้ดีผมไม่ค่อยชอบ Vanguard นะเกมมันเกลือเออแต่เชี่ยให้กูว่าอันนี้เฟี้ยวเจียวนะโอเคนี่เขามีแอบไปกดมาด้วยนะนี่ไงคุณไม่เชื่อพระมหาลิกไทม์อ่ะคุณเห็นยันที่บนหัวผมไหมเชี่ยที่ผมปลุกเสกนะผมในท่านหลอดนะออสตาเนี่ยได้ยินชื่อผมไม่ได้นะเกมนั้นน่ะเกมนั้นเขากลัวผมหัวหดเลยแต่ไอเกมนี้เนี่ย พลังบารมีผมอาจจะส่งมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่จริงๆสี่ร้อยกว่าโลของคุณนี่ผมว่า ผมอาจจะเอา <laughs> ผมอาจจะเอาให้คุณได้แค่โซล่า <laughs> เอ้ยแต่ไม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 ่ผมต้องเชื่อมั่นในตัวเองดิถูกป่ะเชี่ยเราก็ต้อง นะ let's go let's do this ว่ะใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวขอขอขออนุญาตส่อง ไอ ดี คนดังหน่อยนี้เขามีอะไรบ้าง Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยเฮ้ยคุณอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมกรอบเป็นสีส้มอ่ะอ๋อมัน Vanguard เฮียโอเคซึ่ง Vanguard แต่ละตัวก็จะมีกรอบสีแบบธีมที่เขากำหนดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอุ้ยแต่จะจะว่าไปเนี่ย โมนาดคุณเยอะดีเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย เชียโมนาดคุณมีถึงยี่สิบสามตัวเลยนะ ผมว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ต้องอัดคลิปตรงนี้แล้วผมว่าผมบิดรหัสคุณแล้วเอาไปขายเนี่ยผมว่าผมน่าจะรวยนะใช่ไหมผมว่าชีวิตผมเนี่ยน่าจะพลิกฟื้นได้เลยนะเฮียยี่สิบสามโมนาดเลยนะน้องๆคิดว่ารหัสนี้ขายได้เท่าไหร่น้องๆคือถ้าพวกมึงไปเห็นรหัสนี้ขายตามกลุ่มนี่ก็คือไม่ต้องแปลกใจเลยกูเนี่ยแหละ <laughs> อะหลอกเล่นใครจะไปทำงั้นกับคุณซีสุดที่รักของผมใช่ไหมเฮียวันนี้เราถ่วงเวลากันพอแล้วฮะ <laughs> ได้เวลาได้เลิกได้ยามมานั่งกดนั่งทำงานหลักของเราในวันนี้กันแล้วนะครับผม Monkey King กับ สี่ร้อยสิบห้า roll ตรงนี้โอเคไหมซึ่งผมจะขออนุญาตปิดตัว index นะครับผมไม่อยากกดแล้วก็มองตัว pity มันไปด้วยอ่ะมันรู้สึกชีวิตมันน่าสังเวชนะครับถ้าเราทำแบบนั้นนะครับไม่ไม่เรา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 กดด้วยดวงเรานะครับ roll แรกมา เปิดด้วยบิดโอเคเดี๋ยวเราจะกดเซิร์ฟละสักประมาณอ่ายี่สิบละกันแต่ว่าเซิร์ฟแรกเราจะกดให้ลงเลขศูนย์นะครับโอเคง่ายดีจัดไปกล้ามหนึ่งไอสัตว์เปลี่ยนเซิร์ฟ ยู จี Phone แอป Cloud Mobile ขวัญใจชาว เอ เอฟ เค หมดปัญหาค่าไฟแบตเตอรี่มือถือเสื่อมและความไม่เสถียรของอินเทอร์เน็ตสิ่งที่ต้องทำคือแค่เปิดแอป ยู จี Phone แล้วก็ เอ เอฟ เค นะครับจากนั้นปิดคอมปิดมือถือนอนได้เลยนะครับนอกนั้น ยู จี Phone จัดการให้ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงวันละสิบบาทเท่านั้นใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับผมและสามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะครับได้ที่กลุ่มนะครับผมและเพจ Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เฮ้ยคุณซีคุณคุณเงียบเลยอ่ะเชี่ยคุณจิกเบาะจิกหมอนเลยเหรอตอนเนี้ยโอเคมาเซิร์ฟที่สองฮะ Monkey King ฮะ let's go ว่ะเพื่อนอ่าฟิลเตอร์ไม่โกรธแล้วกูกูไป เฮ้ยทำไมมึงต้องเปิดด้วยกล้ามเฮ้ยทำไมกล้ามมันเยอะเฮ้ยกล้ามมันเยอะเกินไปเปล่าเพื่อนเซิร์ฟละยี่นะเฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยพ่อมึงดิเอ้ยแล้วถ้าสมมติเราได้อย่างเงี้ยแล้วมันจะคือยังไงอ่ะมันจะการันตีมันจะหายเลยไหม คือ pity ศูนย์ pity ศูนย์คือไงวะ pity ศูนย์ก็คืออ้อเดี๋ยวนะก็คือว่าจริงๆเอาจริงๆแล้วตอนนี้คุณแม่งก็กำลังจะได้ pity แล้วนี่หว่าใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้ก็แปลว่ากดอีกเท่าไหร่สองร้อยหกสิบเอ็ดคุณก็ได้แล้วนี่หว่าเฮ้ยคุณคุณไม่เชื่อผมขนาดนั้นเลยอ่ะงั้นแปลว่าแม่งก็จะได้โมนาดอยู่แล้วอะเดเนี่ยเฮ้ยบ้าบอเฮ้ยแต่ว่าผมอาจจะต้องเฮ้ยเย้ยสัตว์งั้นผมว่านะ เราเปิดไอ้หน้าต่างอันนี้ไปด้วยกันดีกว่าว่าวันนี้เราเราเราเปลี่ยนหัวข้อคลิปนี้ผมว่าเราเปลี่ยนเป็นว่าเราจะได้โมนาดก่อนที่มันจะการันตีหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าเพราะจริงๆเนี่ยคุณซีไม่มีเหตุผลที่เขาจะส่งมาให้เรากดเลยเพราะว่าเอาจริงๆแม่งกำลังจะการันตีและไอ้ตัวส้นตีนเนี่ยโอเคงั้นเราไป let's go เฮียเซิร์ฟนี้แม่งออกลุงโหดขนาดนี้เราก็ต้องสุดหื่นสุดโหดอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะกูกดจนเหลืออ่าสักสี่สิบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่มันมันจะลั่นนะโอเคได้ไปพี่กูการลั่นไว้เรียบร้อยเราจะมาดูกันว่าพระมหาลิกไทม์ของเรา โอ้ยเฮ้ย roll สุดท้ายไอสัตว์พ่องตายไอ้เหี้ยผมว่ามันต้องต่อเดเดี๋ยวตอนนี้มันหนึ่งสองแปดหกใช่ไหมถ้าผมกด เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งสองแปดเจ็ดเห็นป่ะก็คือว่ามันก็รันขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าคุณซีเขาอยากจะมาทดสอบว่า ไอ้สำนักพระมหาลิกทาวเนี่ยมันของจริงของแท้หรือเปล่า โมนาดไม่รู้แต่ลุงนี่เยอะจิบหายเลยสัตว์ จิบแปงเลยอ่ะกูกดได้ละสามร้อยเลยไอ้เหี้ยจบจบ แม่งดูทรงละ ไม่ได้วะเซิร์ฟนี้มันมันมันเรียกร้องเรียกหา ผมแม่ง ติด นิสัยนักแถมมาดิ แล้วปกติเวลาผมแถมส่วนใหญ่มันมักจะได้ด้วยเด็ถูกไหมใช่ไหมผมมันยอดนักแถมในตำนานอยู่แล้ว อ่าโอเค แต่กูว่าเซิร์ฟนี้แม่งหลอกอ่ะกูให้ยี่สิบพอไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยนี่ไม่ได้ละ กูอยู่กับมึงมานานกันแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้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 โอเคมันหลอกไอ้เหี้ยจบก้ามึงได้สัตว์เปลี่ยนเซิร์ฟ Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับมึงเชื่อป่ะเราอัดคลิปกันมาตั้งนานแม่งกูเพิ่งกดสามเซิร์ฟเองอะ โอ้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 แหลกแหลกโอ้แหลกแหลกอะไรอ่ะเนี่ยกูต้องมานั่งจุ๊บปากสักทีหนึ่งไงฮะโอ้ยแต่ทำไมเดี๋ยวนะปากเรามัน ถึงในจุดที่มันไม่ควรจะถึงมึงออกแบบดีไซน์สเกลตัวละครมายังไงให้มันเป็นอย่างนี้วะเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งลามกนะไอ้เหี้ย dev เกมนี้เนี่ยแย่มากกูว่าต้องมีคนเล่นในแบบเมื่อกี้เยอะแน่นอนมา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 โอ้เซิร์ฟนี้มีคนกำลังกดด้วยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจะมาแย่งมึงเองเคมาเราเหลือประมาณร้อยกว่า roll นะครับถึงจะได้โมนาดนะอ้าวเจ๊ยแม่งตกใจมาเลยหายเอ้ยแม่ พี่อย่าทำร้ายคนแก่อย่างงี้คนแก่ก็มีหัวใจเด็ถูกไหมเพื่อนเซิร์ฟนี้เปิดมาอีทีเลียวเนี่ยเฮ้ยกูว่าแม่งมาแล้วเปล่าวะ เฮ้ยโอ้โหไม่มาดิอักไว้เหลือสองร้อยเป๊ะพอ แม่งเซิร์ฟหลอกอีกแล้ว กูว่านะทรงนี้การันตีแหงมแกมไอ้หนุ่ม <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งเหลือแค่ประมาณเจ็ดสิบสี่โลนะฮะเราก็จะได้โมนาดแล้วนะฮะคุณซีคุณส่งมาให้ผมกดทำไมว่าผมงงคุณวะจะให้ save reroll ไงอ๋อ ไม่ได้ save แล้วแหละคุณกดไปพันสองแล้วไอ้ชิบเป๋ง <laughs> เอาจริงกูว่า reroll ตรงนี้มันก็ชัดๆอยู่แล้วคุณมันมันชัดอยู่แล้วยังไงมึงก็โดนการันตีแน่นอนเนี่ยเลยประมาณเจ็ดสิบสี่โลบอกเลยโดนแน่นอนเนี่ยเปิดเซิร์ฟนี้แหละเฮียได้แล้ว ชัดเจนการันตีเฮ้ยอ่ะจริงๆนะต่อให้ได้ก่อนการันตีเนี่ย แม่งก็ไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลยตอนนี้ <laughs> โอ้โหเซิร์ฟนี้ก็อยู่กันแบบแห้งๆเฮ้ยขอให้ซะหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยก็ให้เขา save reroll เป็นร้อยตรงนี้ไว้ชีวิตมันอาจจะ หืมเค็มปัดเลยว่ะมันอยู่ไม่ได้แล้ว ได้ตอนหนึ่งสี่เก้าแปดอาจจะเฟี้ยวก็ได้โอ้โหมึงถึงขนาดพูดเลขมาเป๊ะๆแบบนี้ไอ้เหี้ยถ้ามันออกนี่มึงเตรียมเปิดสำนักได้เลยนะอ่าตอนนี้นะฮะเหลืออีกสามสิบสี่โลเท่านั้นกูว่าเซิร์ฟนี้แหละไอ้เหี้ยมึงได้อยู่แล้ว ทรงนี้ ใช่ไหมอ่ะมาลุ้นกันนะว่าโค้งสุดท้ายก่อนการันตีเราจะได้หรือเปล่าฮะโมนาด อ๋อโอ อีกเพียง สิบโลสุดท้ายนะฮะ มาเขาดาวไอสัตว์เขาดาว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง ส่งมาให้กูกดทำไม <laughs> กูถามจริง <laughs> โอ้โหนี่เป็นเป็นการได้โมนาดที่ไอเชี่ยไอเกมแบบเนี้ยแม่งพอมันมีการันตีอ่ะเชี่ยคุณดู reaction ดิคนจะได้เป็นการได้โมนาดที่แม่งรู้สึกเศร้าอ่ะ